เฮ้ย สวัสดีงาม ตอนนี้พวกเรากำลังสิเดินทางไปหลวงพระบางเนาะ เอ้มิตรกูด มิตรกูดเนาะยินข่าวออกมาเนาะมิตรกูดสิแต่งตัวรอกันมื้อ ก็สิมีกุสิบอกสิเบลเนาะ
กูซีกอล์ฟ
แล้วก็วิกบอมเนาะวิกบอมขี่ยุ่นเทื่อนี้เทื่อที่ร้อยดิ
อันจะใส่หมวก
เชื่อทำมิด
เอาเอาปิดหน้าแซงนะแซงทางนี้
ได้ยินว่าสิ ขี่ยนต์ข้อยก็ตัดสินใจบ่กลับเมืองเยียนเลย
โอ้ไม่หรอ
แม่นออกโรงเรียนเพื่อขี่
เอา วี เค เนาะ
อยากไปห้องน้ำ
เอา วี เค เนาะต้องทายมานั่งนิดนึง ทีเจมิโนยังไปซื้อแมสอยู่เนาะเราต้องใส่เราต้องใส่หน้ากากเนาะทุกคน
ซื้อแมสเพื่อมาแทก
ทุกคนเออฮะ ยังเกาะ
ทีเจยังไปซื้อแมสเพื่อมาแทกเพราะว่า มันยาว
แมสแมสแมส เดอะแมสนะนะโมเมนต์ ลงเข้าบาง
บ้าง
โอเคนะทีเจมิโนซื้อมาแล้วเขาต้องแบ่งกันอะไรก็ อ่ะ ซุย
อันนี้
อันนี้ไง
อันหามนะ
อ่า
โอ้นี่เนาะ
ต้องแบ่งกันเนาะ
นี่ก็จะเป็น
อันนี้คือถ้าจะเบิ่งบรรยากาศที่ว่าเขาขี่ยนต์
นี่ก็เป็นแมสเนาะแมส
สี่คนเนี่ยบ่เคยขี่ยนต์เลยเนาะ ครั้งแรก ลองเบิ่งวันสิตื่นเต้นบ่ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะขอไปแจกปีก่อนแป๊บนึง เนาะ ขอห้อง ขอห้องสิบแบบแป๊บเดียวนิดนึง นี่มีกาวอะไรอยากเป็นลูกเคยแล้วก็มีกี่เมา แล้วก็เกิมเข้า โอเคเนาะตอนนี้เขาก็ได้ปีมาแล้ว ก็ยากกันมาเนาะโซ่ปีนะมีไง เออเนาะนี่
สิบแตกบ่สู้บ่
คลิปแจกว่าต้องโซ่เนาะ ทีมงานเรากำลังยางกันไป กำลังเข้าไปใน แต่ว่าความตื่นเต้นคือทีเจมยูโนอะไรกะสี่คนนี่บ่เคยขี่ยนต์จักเทื่อ ลองเบิ่งมันเป็นยังไง
จิวเกิน
โทรบอกแม่แล้ววะ ขี่ยนต์หน่อยได้ไหม
ฮัลโหล
โอเคเนาะเข้าไปในก่อน สั่น โอเค เดี๋ยว แจ้ง ปีกกันนึง เจม ยนยนยน
อยากได้ยนต์มาสุกนี่
เพิ่มเป็นเจ็ด
สนามบิน
ฮัลโหล ฮัลโหลแม่บ่ลูกนี่ขี่ยนต์แล้ว
ตอนนี้กำลังทากูดกับ วิ่งไงของหนามเนาะแล้วเขาสิขึ้นยนต์พร้อมกันเลยตอนนี้ หาแป๊บนึง เอาเดินทางไปทางนี้เราต้องเดินเราต้องย่างไปทางนี้เนาะ ไป ย่างไปทาไปถ่ายรูปค่ะ ตอนนี้มิตรถากูดกับ วิ่งไงไปของหนามเนาะเอาขึ้น บิ๊กปอมไปเท่าไหร่ บิ๊กปอมของน้ำกันอีก ไปหกคนเนาะ รอบนี้ ครับแต่ว่าตัวนี้คือ <laughs> คือเกือบช่วงนี้ต้องหักเกือบหน่อยนึงถือเกือบรุ่นนี้ก็เป็นหายากหน่อยนึงเนาะรุ่นนี้แฮะโซ่เกือบหน่อยนึงอ่าอ๋อเด็ดเด้อพี่น้องกำลังไหลมาโอเคตอนนี้เขากำลังย่างขึ้นยนต์แล้วเด้อเพราะว่านี่เนาะนี่เนาะย่างเนาะ
โอเคสวัสดีท่านผู้ชมเนาะนี่ก็อยู่กับทีเจนี่เนาะเช่นเคยเนาะเออตอนนี้กำลังขี่รถถังนะ
โยนโยนโยนกี่โยนโยนแล้วสิย่างขึ้นเท่ๆนะเออปกปักรักษาลูกเต่าเนาะเดินทางปลอดภัยสุขูทุกคนไปแสดงคอนเสิร์ตมีแต่ความอ่าอยู่ดี
อ๋อมาฮอต
นี่ฮะ
ที่แห้งเป็นสุข
ไปฮอตมาฮอตปลอดภัยเด้อจ้าจ้า
ราบรื่นเนาะบ่มีหยังมีอุปสรรคหยังมาไปขวางเนาะมาเดี๋ยวแฮวแฮวทายพวกอายนะครับนึงมาสี่สี่คนย่างขึ้นพร้อมกันวันหนึ่งนะมามากูกูท่านหนึ่งวางยางยางยางขึ้นเลยไปเยี่ยมตื้อมาคนยางเออกรอบพี่กรอบมาเลย
มา โยนได้โยน
มาตายหูไหมมาเย้พี่มาไปแฮวมาทุกคนเนาะข้างหลังมามามาถ่ายรูปกันตรงนี้
คนตรงเจอกันตรงพบาง
สบายดีถ่ายคลิปได้เนาะ
นั่งเบอร์สองบีเด้อข้างหน้าเลยโดยซีดีอยู่ขวามือเด้อเอบีอยู่ซ้ายมือ
เอ้ ใช่เด้อ
ໃນຖ້ຽວບິນນີ້ ກະລຸນາເກັບມ້ຽນສິ່ງຂອງມີຄ່າຂອງທ່ານໄວ້ຖົງຕັ່ງນັ່ງເບື້ອງໜ້າຂອງທ່ານ
เออเอา
ຖ້າຫາກທ່ານພົບເຫັນສິ່ງຜິດປົກກະຕິ ກະລຸນາ ແຈ້ງຕໍ່ ພະນັກງານຢູ່ຫ້ອງໂດຍສານ ຂອງພວກເຮົາ ໄດ້ຕະຫຼອດເວລາ ແລະຂໍອວຍພອນໃຫ້ທ່ານຈົ່ງເດີນທາງດ້ວຍຄວາມສະຫວັດດີພາບ ຂໍຂອບໃຈ Ladies and gentlemen, this is an in-flight security announcement.
หันข่าวนิดนึงเจ๊หันข่าวนิดนึง หันข่าวนิดนึง กูดใส่แว่นคันนะ
Please keep your valuable assets in the seat pocket or under the seat in front of you.
เอ อเป็นยังบ่
If you see any abnormal situation during the flight, please notify to our cabin crew. We wish you a pleasant flight. Thank you.
กำลังเหาะไปหลวงพระบางเจอกัน
ไปก่อน
เจอกันนะโรงพยาบาลอันเฮลวีเคไปนั่งใส่ละเฮลเฮลนั่งใส่เพราะเฮลนั่งข้างหลังคนเดียวอ่ะ
เอ๊ะ ล้างมากด
อ๋อใส่ว่ากด
หืม
เอาคือทั้งเทิงอะไรกระเป๋านะไอ้อยู่
อ้าวทางไหน
ฮะ
เอามีกระเป๋าใช่
ไม่เป็นไร
แล้วจึง
ถือเอาถือเอา
ปานี่ไหนฮะสิปานี่
ถือเอาถือเอาโอเคเนาะเดี๋ยวเราสิเดินทางเอาเจอกันหลวงพระบางเยอะโอเคตอนนี้เขาก็ฮอดสนามบินหลวงพระบางเรียบร้อยเนาะทีมงานของเราก็กูเจ๊กทัวร์ไปไหน
ไปดิ
แล้วก็
หน้าแตก
สิไปหน้าบ่บอกนี่
บ่ได้หากเด้อ
บ่ได้ห่างเนาะเพราะว่ามันก็ธรรมดาแหละแต่ว่าอาจจะตื่นเต้นตอนที่ช่วงที่มันแบบว่า landing ขึ้นนะนะเรียกว่าเอิ้น take off
ฮะ
ภาษาอังกฤษ มันฟังมันเก่ง <laughs> อ่าตอนที่เป็นมา take off ขึ้นเนาะว่าสิแบบ กูดกับสิเป็นตะยานแน่นิดนึงเพราะว่าอันนี้เพราะเป็นทางนี้ก็เป็นเครื่องบินใบพัดเนาะ
มันมันสิได้แบบมันสิ มันสิได้แบบ
เออ
เราคงสิแบบเฮาสิยุ่มด่านะวืบ
เอ๊ะ
วืบ
ตอนลงเลยตอนลงมันก็สิแบบตื่นแบบวืบลงมาเนี่ยเขาก็สิตื่นได้เนอะ
เออ
เนาะ
คล้ายๆ
แสงงามเลยนี่
แล้วมึงขี่อีก <laughs> มึงขี่สกายเวย์แล้วมึงอยากให้
เอ้ยอย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าถึง
บ่อยากให้ยันว่าอันนั่นไง
โอเคเนาะ เออ เอ้าเนี่ยถ่ายรูป
ก็มีฝ่าที่สามนะ ผู้สาวมาหับมีบ่
เอ่อ เดี๋ยวย่างเขาไม่ได้ก่อนพาไปเอากระเป๋าโหลดกันนะตอนนี้เขาออกสนามบินลงมาแล้ว
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชม
ตอนนี้เขาก็เดินทางมาฮอด ห้านฟูมูลเนาะที่ว่าเขาสิเซาเช็คกันแล้วก็เอาวีเคกำลังไปตั้ง มีแต่ เขาสิปิดคลิปประมาณนี้แหละเนาะว่าเขาสิ เศร้าแล้วก็ ไปกินข้าวพักผ่อนกันเดี๋ยวมื้ออื่นเดินทางไปวัดไปว่าหรือว่าไปอาหารกินอาหารบ้านๆของทางโรงพยาบาลเนาะจะคอยถ่ายเบิ่งเนาะตอนนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ บ๊ายบายเนาะเจอกันคลิปหน้าขอบใจทุกคนที่ว่าติดตามแล้วก็มาฮักของเรามาตลอดมาขอบใจเด้อบ๊ายบายเด้อเจอกันคลิปหน้า